ตอนนี้ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ สแกนได้นิดนึงสแกนไปประมาณ 17,000 กว่าไฟล์แล้วนะครับ ก็เจอ ตัวที่คิดว่าโปรแกรมมันคิดว่าน่าจะเป็นไวรัสอยู่ประมาณ 5 ตัวที่มัน detect เจอนะครับ ก็จะเจอตัวโปรแกรมที่เราไว้สแกน ตัว shortcut นั่นแหละครับ ที่มันพบว่ามันเป็นน่าจะเป็นมัลแวร์ แต่อันนี้เราดูว่ามันมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ที่อยู่ในแอป Data นะครับ คิดว่าน่าจะเป็น ตัวไวรัสนะครับ สแกนเสร็จแล้วนะครับ ก็มันจะบอกว่า วันที่สแกนล่าสุดนะครับ สแกนไปแล้วทั้งหมด ที่เจอก็จะ5ไฟล์ 5 item นะครับไฟล์ทั้งหมดที่สแกนก็ 17,373 สแกนใช้เวลา 16 นาที 18 วินาที เราก็จัดการ ไฟล์ตัวนี้ที่เป็นไฟล์เกี่ยวกับไฟล์ Startup เราก็ทำการ ลบ เลย ลบแล้วก็ apply เพราะว่าตัวนี้เป็นโปรแกรมนะครับ ลบนะครับ ลบไปเลยนะครับ แล้วก็ apply นะครับ ก็ close แล้วก็ปิดโปรแกรม นะคราวนี้เรามาลองทดสอบกัน ลบไป shortcut นะครับ ก็ใช้โปรแกรมสแกน ใช้โปรแกรมสแกน เอาอย่างนี้ก็ได้ครับ copy นี่แหละ ตอนนี้สถานะเป็นไฟล์โฟลเดอร์ ลอง refresh นะครับ ลองนะครับ refresh นะครับ อย่างนี้ครับ ไฟล์ถึงจะหาย